สวัสดีครับผม คนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม วันนี้ มาหาบรรยากาศชิวๆครับผม ส่วนทีมงานมาเบิดอยู่ แต่ว่าทีมงานไปตัดอ้อยก็มีครับ บ่าว สก. บ่าวสงกรานต์ก็ไปต่อใบขับขี่ครับผม เลยบ่มีไผมา นี่ครับ มาตกปลาครับผม อยู่หนองสาธารณะเลย เมื่อกี้นี่ปลา ถ้าแม่นถืกเบ็ดคือสิเอาขึ้นบ่ได้แล้วครับ บ่อนขึ้นบักใหญ่หนึ่งครับ บรรยากาศ
เจ้าเข้าติดดังไปหมดแล้ว
นี่ครับ หนองสาอยู่ หนองสาธารณะครับ ปลาบ่ได้สูบหลายปีแล้วครับ หนองนี่ แต่เอาเบ็ดลงแต่โดนยังได้จักโตอยู่ครับ สงสัยจะได้กินข้าวกับแจ่วแล้วมั้งวันนี้ <laughs> นี่ครับ เอาเบ็ดมาหาหลังครับมื้อนี้ ครับ บรรยากาศชิวๆ มากินข้าวป่ากันพร้อมครับมื้อนี้ นี่ ห่อข้าวมาพร้อมนะครับ กันนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง โอ้โอ้ เกือบล้ม แนวอยู่แนวกินครับผม นี่ ปลาบ่ได้เอานี่เลยนะครับ นี่เขาเรียก
ปลาร้าสับ
ปลาร้าสับ นี่ครับ ต้มหน่อไม้ เอา ยาวมันครับ บัดทีนี้ หิวข้าวแล้ว
หิว ขอคุยคำหนึ่ง
ครับ กินข้าวป่ากันครับ เขาจะลงเบ็ดได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละครับ ได้แจ่วบองห่อข้าว
แซ่บปานนี้ล่ะ
เบิดเท่านั้นแหละครับ บองใหม่ๆนะครับ คุณแม่บองอ้วน ช่วยอยู่พร้อมเหรอ ช่วยกับปีพร้อมเหรอ
บ่เหลือ ปลาร้าโหน่งของปลาร้าอ้อย
ได้กินปลาร้าสับเอาครับ <laughs> ปลาสดๆบ่ได้กิน
ย่านบ่าวจ้ำเบิดปาก
เด้อ แฮมเบอร์เกอร์ ไปชวนเหรอครับ ทีมงาน ไม่ใช่ว่างเหรอครับ
ตัดอ้อยเบิด
เออ หยากคำอ้อย ตกยามแลงหมดแล้วครับ ตั้งแต่พ่อกัน เมื่อกี้โทรหาบ่าวสงกรานต์ว่าจะไปยิงหนูครับ แล้วจะไปกินปิ้งหนูอยู่หน้าบ่าวสงกรานต์ โทรหามาอยู่ ไปเฮ็ดใบขับขี่ว่าซั่น โอ้ย โซ่เนี่ยออกมา ครับแฮมเบอร์เกอร์เพิ่นเฮ็ดใส่ถาดให้เป็น เบิดเท่านั้นเนาะ ข้าวป่ามื้อนี้
โอ้ อุตส่าห์เสี่ยงไว้ทางใต้
เนี่ย เอาบ่
กินโลด ไม่เลย พอ
เบิดเท่านั้นบรรยากาศ
ข้างหน้า ข้างหลัง โอ้โห หมด
ใช่
แข็งเลย
ครับ
ลวกแต่ปลา
หน่อไม้ หน่อไม้เล็กๆ มากินข้าวป่าครับ ก็มากินจี้ปลา ย่างปลา แต่ว่ายังไม่กินเบ็ดจักหลังจักตัวเลยครับ
ก็บ่อนใหญ่อยู่ค่ะ
ปลามันกินอยู่เด้อ บ่อนเหยื่อตกลงนะ
มันตอด
แต่มันกินเนื้อน้ำ คุณน่ะ เป็นมุยมุย เบ้ย
เอ๊ะ หมดแค่นั้น
แม่นบ่ เฮ้ย ยังเก็บเอาไว้
น้องแรกปลาบ่กินเงี้ย เราลืมเงี้ย
พากันไปสิพันทราบเลยครับ
แต่ว่าหม่องแล้วเนาะ
ไปฮอด หมองได้ลืมถังเงียป่าไหมครับ ถ้าก็เป็นเรื่องไก่เนาะ คือ ว่าที่ผมไปตกที่ดีนะครับ ไม้ ป่าอะไร ได้มาตกหนอง ขอข้าวครับผม เฮ็ดเห็นไหมเนี่ยแฮมเบอร์เกอร์ไหมเมื่อกี้ เฮ็ดเท่ป่ะ
อิ่มแล้วมีทางจะได้เห็นด้วยจริง มันบายอยู่
นี่ครับเขาเอิ้น ข้าวบ่าย
เอาเบิดอีหลีแท้นี่
ข้าวบ่ายแจ่วบอง
ทำโตๆ
นั่นแหละ ได้การได้การครับผม แซ่บครับผมแจ่วบองตำใหม่ๆ เบ็ดออกมาหาหลังเงียบจิ๊บเลย ได้การเลยครับบรรยากาศ
เอามากระดิ่งออกก่อน
โอ้นี่ครับปลาบ่กินเบ็ดครับ กลับไปที่นี่ ไปกินแจ่วบองครับ ไม่ก็ดีแล้วนะ เลยไปที่ บ่ต้องมันที่จุดหมุนเลย โอ้ ปลาใหญ่ครับผม เย็นจุดหลอดเบิดก็ ครับ ตกปลาว่าจะได้กินจีปลา บ่ไรช่ำ
เจียวบอง
เจียวบองกับ นั่นก็รู้แล้วครับ จะอิ่มแล้ว <laughs> นี่ครับบรรยากาศ ชิวๆครับผมมากินข้าวปลามื้อนี้ อ๋อตกน้ำซะเนาะ เอาอะไรจิ ถกแห้งๆ เอ้ย เดี๋ยวแล้ว ปลาใหญ่ แหนมติดแหนบ่ นี่แค่ยังปลาถืกได้อยู่ ดึงมาแห้งโลดมันบ่ขาด ปลาบ่กินเหยื่อเราก็กลับสิครับ
เออ พอเขาเฮ็ดง่ายๆ มันก็ม่วน มันก็เลย ที่จริงมันก็มีหลายอย่าง มันก็เหมือน เอาเข้ามา มันติดดังเด้อ พอดีมีมากนิ่ง
บ่ได้ปลาจักโตซ้ำครับผม ครับผม นี่ล่ะ หากินข้าวป่ากันครับ เดี๋ยวเพิ่นสิกลับบ้านแล้ว กลับไปเฮ็ดงานคือเก่าแล้วครับ สาวไทบ้าน เดี๋ยวพากันมากินข้าวป่าตกปลานะครับ ผมขอให้อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับ มีความสุขกันหลายๆ ให้ร่ำให้รวยกันทุกคนครับ แต่ปลาใหญ่มีเลยครับหนองนี่ กำลังกลับกันครับผม เอา บ๊ายบาย เด็กน้อยสาวไทบ้านเพิ่นสิกลับเลยครับ เพิ่นสิ
บ๊ายบายค่ะ
เพิ่นเลยพา
บ่ได้กินปลาเลย
เลยพามากินข้าวป่ากันครับ
ค่ะ มีความสุขหลายๆ เด้อค่ะเด้อ
ครับผม บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ